ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น bts ตลาดพลู นี่ มันต้องเดินไปฝั่งด้านนี้แต่ไม่แน่ใจว่าเราต้องไปฝั่งด้านไหนนะ <laughs> เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน เดี๋ยวข้ามสะพานไอ้ข้ามทาง น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเรารอดู นี่เราข้ามทางทุกคน มันต้องเนี่ย ลง bts นะครับ หลังจากที่เราลง bts เสร็จปุ๊บอ่ะ เนี่ยลง bts เราต้องข้ามทางมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งที่จะไปตลาดพลูอ่ะ โหดู เนี่ยเหมือนร้าน ที่ดูใน Google Map อ่ะ มันจะอยู่แถวนี้นะ นี่ตอนนี้เขาก็กำลังสร้าง ของตั้งๆอยู่ เดี๋ยวไปดูไม่แน่ใจว่าวันนี้ร้านเปิดหรือเปล่านะ น่าจะเปิดอะ โอ้นี่ไง ร้านกาแฟ และขนมและเครื่องดื่มนี่นะครับ สโมสรสังกะสี เดี๋ยวเราเข้าไป กินในเนี้ย เปิดหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเปิดนะ เนี่ย มีภัตตาคารอาหาร อะไรต่างๆ นานาเยอะแยะเลยฮกลกซิล ชีวิตนำทุน ไปเดี๋ยวลองเข้าไปดู อ๋อ ดู สวยอยู่ อ๋อ มันเป็นคล้ายๆแบบ ร้านหลายๆร้านอยู่ในพื้นที่เดียวกันแน่เลยเนี่ย อันนี้เป็น ร้านแบบอาหาร เนี่ยร้านคาเฟ่อยู่ข้างในแน่เลย ห้องประชุม นี่ถึงแล้ว อ๋อ เขาให้เข้าฝั่งนี้ นี่ไง บาร์ ร้านคาเฟ่ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า <laughs> ยังไงบ้าง ยังไงกัน ยังไงกัน อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นแบบว่าออกแนว ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะทุกคน นี่ อุ้ยสวยอะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน อุ้ย มีวัวมีควาย บรรยากาศ เย็นร่มรื่น อ๋อ เขามีทั้งเป็นแบบคาเฟ่ มีทั้งอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็มี ให้เราแบบ กินหลายอย่าง เนี่ยเราต้องมาดูด้านนี้ ดู พื้นที่กว้าง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน โห บรรยากาศดีมาก ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่ฟินเลยนะเนี่ย เฮ้ยมี เฮ้ยปลา มีอันนั้นอะไรอ่ะ เป็ดหรือนกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งปะ อ๋อนู่นๆด้านใน อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปสั่ง เครื่องดื่มด้านนี้ก่อนนะทุกคน นี่แบบ บรรยากาศภายในนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนเครื่องดื่มนะ มีแบบน้ำมีเค้กมีอะไรอย่างงี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู นี่เราจะมาซื้อน้ำกินนะ กินอะไรดี นี่ของเยอะแยะเลย นี่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็จะเป็นแบบว่าซื้อเป็น น้ำส้มยูสุกับเค้ก1ชิ้นนะครับ นี่เลยบรรยากาศเขาก็จะต้องแบบมาสั่งที่บริเวณด้านนี้แล้วก็มารับของไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูฝั่งด้านนี้ดีกว่าไปโต๊ะของเรามีให้อาหารปลาด้วย เฮ้ยมีให้อาหารปลาตรงนี้ด้วย <laughs> ชิลมากเลย อันนี้คือเราอยู่ด้านในแล้วนะทุกคน ก็จะมีเป็นแบบเขาจะมีเป็นเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ซูชิเคาน์เตอร์ของกินต่างๆนะ อันนี้ก็จะ เยอะแยะเลย ฝั่งด้านนี้ก็มี เดี๋ยวพาไปเดินดู เนี่ย มีเป็น เคาน์เตอร์อาหาร นี่ ด้านนี้ก็มี คือถ้าอยากกินอะไรก็สามารถที่จะมาเดินสั่งได้ นี่เป็นจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นเคาน์เตอร์หลักนะ ซื้อน้ำซื้อเค้กอะไรตรงนี้ นี่เรานั่งอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือน้ำส้มยูสุนะครับ อยู่ที่ 120 บาทนะ แล้วก็มีขนมเค้ก ขนมเค้กตอนนี้จะอยู่ที่ 160 บาท แล้วก็แบบนั่งชมบรรยากาศตรงนี้ได้นะครับ ชิลๆมาก เดี๋ยวเรานั่งดื่มเครื่องดื่มแล้วก็ดื่มเค้ก <laughs> ดื่มเค้ก ก็คือดื่มเค้ก ดื่มน้ำส้มดื่มกินเค้กอะไรต่างๆนานา แล้วก็เดี๋ยวรอเนี่ยตอนนี้เราสั่งซูชิอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวรอให้ซูชิเขามาส่งเราก่อนนะเนี่ยให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ พอหลังจากกินเดี๋ยวเราค่อยให้อาหารปลากัน บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยด้านหลังมีอาหารปลา อาหารปลา 20 บาทนะครับมาให้อาหาร นี่ข้าวปั้นต่างๆของเรามาแล้วนะครับ อันนี้ 5 คำนะครับ อยู่ที่ 125 บาทนะ อันนี้ก็จะแบบคำละ 40 40 30 อะไรเงี้ยนะประมาณเนี้ยคำละ อันนี้รู้สึกจะ 10 บาท <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยน่ากินมาก แล้วก็กินขนมนมเนย เดี๋ยวเราขอตัวนั่ง กินขนมนมเนยแล้วก็ข้าวปั้นต่างๆก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะ แบบนั่งชมบรรยากาศนะครับ แล้วค่อยไปเดินเล่นห้างกัน บรรยากาศดีมากดู อยู่ ใกล้ๆกับ bts ตลาดพลูนะครับ สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้า bts ตลาดพลูมานั่งกินตรงนี้ได้ ชิลมาก เดี๋ยวลองชิมนะน้ำส้ม น้ำส้มยูสุ แซ่บมาก แล้วก็อันนี้ ข้าวปั้นของเรา ไหนลองมาชิมสิ ชิ้นละ100เท่าไหร่ละ160อร่อยดี <laughs> อู้ เอากรอกปากเลย เย้ หมดแล้ว20 บาท นี่ หูตัวใหญ่มากเลยอะ น่ารักดี แต่ละตัว โอ้สีสันสวยงาม เรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้วหนูนี่20 บาทหมดแล้ว ทุกคนตอนนี้เรา เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกไปที่รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยบรรยากาศเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยให้เรามานั่งแบบชิลๆได้นะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมีแบบว่าอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นคาเฟ่นะครับ นี่ <laughs> ดูน้อง น้อง น้องไม่มาเลย นี่ก็คืออยู่ใกล้ๆกับ BTS ตลาดพลูนะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาที่ BTS ตลาดพลูแล้วก็เดินออกประมาณประตู3ข้ามถนนมานะครับเดินมานิดเดียวทางที่จะไป ตลาดพลูนะก็จะเจอนี่เลย เป็นแบบว่า คาเฟ่ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราออกไปด้านนอก นี่นะครับ นี่เลย ไปเดี๋ยวออกไปด้านนอกกัน นี่มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังเลยนะ อันนั้นจะเป็นที่จอดรถ แต่ว่า บางร้านก็รู้สึกว่าจะเงียบๆ <laughs> คาเฟ่นี่ก็มีคนมา ใช้บริการเยอะอยู่นะเนี่ยถ้าไปด้านซ้ายมืออันนี้จะไปที่ตลาดพลูนะครับ เนี่ยซ้ายมือไปตลาดพลูแต่ว่าเราจะไม่ไปตลาดพลูเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นเดอะมอลล์ท่าพระ นี่นะครับ เขาชื่อว่าซันเก้นะซันเก้บาร์ร้านอาหารขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับนี่เลยบรรยากาศ ร้านจะเป็นแบบนี้ เดินนิดเดียว พอออกจาก ซันเก้บาร์ปุ๊บ เราก็เดินนิดเดียว อยู่ใกล้ๆกับ bts ตลาดพลูนั่นเอง ด้านหน้าของเรานี่ก็คือ bts ตลาดพลูละ เดี๋ยวจะพาข้าม เนี่ยตรงนี้เป็น ทางม้าลาย ทางม้าลายนะครับ ด้านหน้าของเรานู่น bts ตลาดพลู มาแบบเล่นๆนะทุกคน <laughs> พามา เดินขำๆเผื่อว่าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครมาแถวนี้แล้วอยากไปคาเฟ่นะก็จะได้แบบว่าพากันมานะ นี่เลยบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน